โอ้ ละนะ น้องพ่อ พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
ถ้าจะให้เลือกนักร้องที่สนิทชิดเชื้อจริงๆและเป็นเพื่อนรักกันมานานเหลือเกินนะคะสำหรับลูกทุ่งผู้ลาลับศรเพชร ศรสุพรรณหนึ่งในนั้นก็คือคนนี้เลยค่ะคุณอาสดใสรุ่งโพทองนะคะร่วมรุ่นกันมาเลยแล้วก็อยู่ด้วยกันในวงของดำแดนสุพรรณด้วยซึ่งตอนนั้นยังไม่มีชื่อทั้งสดใสรุ่งโพทองและศรเพชร ศรสุพรรณด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าใช้ชื่อแรกๆในวงการกันอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นการร่วมอาลัยการจากไปของหนุ่มนาเสียงเด็ดทั้งทีนะคะพลาดไม่ได้ที่จะชวนเพื่อนรักมาร้องเล่าความหลังในมุมที่หลายคนแทบไม่เคยรู้มาก่อนเพราะตั้งแต่ครั้งยังมีชีวิตคุณอาศรเพชร ศรสุพรรณเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วคุณผู้ชมดังนั้นก็เลยยากค่ะที่จะได้รู้เรื่องราวเบื้องหลังนะคะก็ต้องบอกว่างานนี้ฟังจากปากเพื่อนนะคะ อย่างเพลงที่ร้องไปรักน้องพรหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะรำลึกอาศรเพชรทำไมอาสดใสเอาเพลงตัวเองมาร้องแต่จริงๆมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะเพลงนี้เป็นของใครมาก่อนกันแน่เดี๋ยวเรามาฟังกันในสารพันลั่นทุ่งบางเขนค่ะ
นั่นน่ะสิ
เวทีอะไรครั้งนี้ยังได้เพื่อนนักร้องที่เป็นครูเพลงผู้ปลุกปั้นอย่างที่เห็นนั่งอยู่ตรงกลางท่านนี้ครูโผผินพรสุพรรณนะคะเป็นเกียรติมากเลยมาร่วมเวทีของเราคนนี้เป็นคนตั้งชื่อศรเพชรให้เลยนะคะมีวิธีการตั้งด้วยเดี๋ยวฟังกันว่าเอ๊ะมีเทคนิคการตั้งชื่อยังไงแล้วก็เป็นคนชุบชีวิตคุณอาศรเพชร ศรสุพรรณขึ้นมาใหม่หลังเส้นทางนักร้องครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จนะคะซึ่งหลายเพลงดังของอาศรเพชรก็มาจากฝีมือครูหมดเลยค่ะข้าวไม่มีขายหยิกแกมหยอกด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงครูกันหน่อยค่ะ
ผมแต่งให้เขาร้องอยู่ ไปเดินสายหน้าเวทีร้องหน้าเวทีก่อน เพลงหยิกแกมหยอกเนี่ยยังไม่ได้บันทึกเสียง ให้ศรเพชรเนี่ยไปร้องหน้าเวทีที่ไปเดินสายใต้ ทุกงานทุกงานนั้นเขาร้องเพลงหยิกแกมหยอกบนเวทีเลย คือร้องมาก่อนจะบันทึกเสียงเพลงหยิกแกมหยอกเป็นเพลงแรกที่ศรเพชร ศรสุพรรณ ที่ผมแต่งให้เป็นเพลงแรกที่ให้ศรเพชรร้องแต่ไปร้องหน้าเวที ไปร้องตามงานก่อนก่อนจะไม่ได้บันทึกเสียง
เราขำในตัวมันอะคือมันเป็นคนที่เหนียวมาก คือพูดง่ายๆเลยพูดตรงๆเลยเนี่ยผมเอาเพื่อนมาเผาก็ดีเพราะผมไปเผามาแล้ว <coughs> คือมันเป็นคนที่ขี้เหนียว ขี้เหนียวแต่ว่ามันเป็นคนที่ เก็บหอมรอมริบดีมาก มันเก่งนะเชื่อไหมว่ามันตั้งวงเนี่ย วงรุ่นเดียวกันเนี่ยมันมีเงินมากกว่าเพื่อนอ่ะเพราะมันขี้เหนียวมันเก็บเหรียญ5เนี่ย โชเฟอร์มันเล่าให้ผมฟัง ขับรถไปนับตังค์ไปเนี่ยเหรียญ5ตกลงมาเฮ้ยเบรกเบรกเบรก5 บาทอ่ะต้องเบรกรถวิ่งมาเอาตังค์5 บาทอ่ะ
พี่ทนไม่ไหวแล้วน้องเอ๋ยพี่ทนทำเฉยมา นานแล้ว เห็นไม่พูดไม่จาอย่าหาว่าพี่นอนหลับขอโทษทีเถิดครับนี่แหละพอยอดทางแมวขอบอกให้รู้แม่
ยังมีนักร้องและครูเพลงร่วมยุคอีกคนที่โด่งดังไล่เลี่ยกันมากับคุณอาศรเพชรนะคะก็คือครูปอดวิไลพนมเนี่ยแหละค่ะท่านนี้มาร่วมเวทีด้วยนะคะโดยให้เกียรติเป็นตัวแทนขับร้องเพลงดังของคุณอาศรเพชรด้วยที่สำคัญมายืนยันได้เลยค่ะว่าอะไรที่ทำให้ชื่อของศรเพชร ศรสุพรรณโด่งดังยาวนานและโดดเด่นกว่าศิลปินในยุคเดียวกันจนครองใจแฟนๆได้แบบนี้นะคะร่วมรำลึกความหลังถึงหนุ่มนาเสียงเด็ดเป็นครั้งสุดท้ายในสารพันลั่นทุ่งบางเขนวันเสาร์นะคะที่จะถึงคือพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงค่ะ